สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับ ก็วันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาก็ต่อที่ลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้ามีเวลาก็ลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ถ้าวันนี้ลงช่องชุมชน ถ้าใครไม่กดติดตามจะไม่เจอนะครับเนาะ ถ้าใครกดติดตามเลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอเองนะครับเนาะเลื่อนไปเลื่อนมา ก็ วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มา ทำธุระที่ต่างจังหวัดนะครับเนาะแล้วก็ ที่อำเภอนะครับ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาก่อนเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ พามาออกกำลังกาย รอบสระน้ำนี้จะมีเครื่องออกกำลังกายนะครับเนาะ ติดตั้งไว้ให้ประชาชนเล่นกันนะครับเนาะ พาน้องนนท์ไปเล่นเสร็จก็แวะให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเช่นเคย ไม่มีใครสามารถที่แนวทางถูกได้ทุกวันครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะถูกผิดเข้ากันไปเหมือนเช่นเคย วันไหนชอบค่อยลงทุนนะครับวันไหนชอบ วันไหนไม่ชอบก็ข้ามไปชอบเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะรอวันต่อไปนะครับ ฮานอยมีทุกวันนะครับฮานอย มีทุกวันเลย วันนี้ไม่ชอบก็ข้ามไปก่อนใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆ ก็วันนี้ก็ดูผลก่อนครับเนาะดูผลเมื่อวานก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับ สองตัวล่างก็ห้าสาม สามตัวบนก็เก้าแปดหก ห้าสามกับเก้าแปดหกนะครับ ดีหน่อยครับเนาะเมื่อวานไม่เบิ้ลนะครับเนาะเบิ้ลนะครับเนาะเบิ้ลรอบเดียว ห้าสามกับแปด เก้าแปดหกนะครับ ห้าสามเราได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะตรงๆเลย น่าจะเป็นห้าสองนะครับเนาะ ตัวเน้นเลย พี่เขาเป็นห้าสามแทนครับเนาะเราเน้นห้าสองห้าสี่นะครับพี่เขาออกห้าสาม ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ส่วนแปดหกไม่มีนะครับเนาะแปดหกหลักแปดเราไม่มีเลย เมื่อวานนะครับเนาะ ก็มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็สามสามเบิ้ลนะครับเนาะเบิ้ลอีกแล้ว สามตัวก็แปดเจ็ดศูนย์นะครับ สามสามกับแปดเจ็ดศูนย์ สามสามเราไม่มีนะครับเนาะ หลักสามเรามีแค่สามสองสามห้า สี่สามนะครับ ส่วนศูนย์เราไม่มีเลยนะครับเนาะศูนย์ห่างไกลความเจริญมากเลยศูนย์ไม่มีมาเลย แล้วก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง สองตัวล่างก็หกเจ็ด สามตัวบนก็หนึ่งสามเก้านะครับ หกเจ็ดกับหนึ่งสามเก้า หกเจ็ดเราไม่มีนะครับ หนึ่งสามเก้าเราก็ไม่มีนะครับเสียดาย หลักสามเมื่อวาน สามเดือนดีครับเนาะมาสามรอบเลย รอบแรกก็ห้าสามได้ไปเด้งหนึ่งนะครับ รอบสองสามสามนะครับเนาะเสียดาย ไม่น่าเบิ้ลเลย รอบสามก็สามเก้านะครับ สามเก้าไม่มีครับเนาะ รอบสามสามเสียดายมากถ้าไม่เบิ้ลจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับเนาะอาจจะเป็นสามสองสามสี่ก็ได้นะครับเนาะ เสียดาย พี่เขาเบิ้ลนะครับเนาะก็ วันนี้ว่ากันใหม่นะครับสำหรับคอฮานอย เราไม่ลุ้นอะไรมากครับเนาะลุ้นอย่างเดียวว่าพี่เขาจะเบิ้ลนะครับเนาะพี่เขาจะเบิ้ลก็พอ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะ ก็วันนี้ใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก่อนรอแคปเหมือนเดิม ห้าสามถ้าจะไม่ผิดออกมาสองวันนะครับเนาะถ้าจะไม่ผิด แต่รอบเมื่อวานรอบสี่โมงเย็นก็น่าจะมีห้าสองเลยนะครับเนาะเมื่อวานจะไม่ผิด เสียดายครับเนาะแทนที่จะมาออกรอบหกโมงรอบทุ่มหนึ่งประมาณนี้ <coughs> ถ้าไปออกรอบสี่โมงก็ถือว่าไม่มีโชคนะครับเราเน้นไปที่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม ถ้าออกสี่โมงคือไม่มีโชคไม่มีดวงกันไป หรือใครจะไปจัดก็ไปจัดได้นะครับใครจะไปจัดมาแล้วก็รอบสี่โมงเลยก็ได้เอาที่สะดวกนะครับ ก็วันนี้สะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกแคปก่อนรอแคปเหมือนเดิมลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ก็วันนี้เด่นสามเด่นห้านะครับ เด่นสามเด่นห้า จับคู่สามสองสามห้า สามแปดห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด แปดหนึ่งแปดสองทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นสามเด่นห้า จับคู่ สามสองสามห้า สามแปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด แปดหนึ่งแปดสอง แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่สามแปดสามห้า แล้วก็ห้าแปดนะครับ สามแปด สามห้า แล้วก็ห้าแปด เน้นให้สามคู่ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับ มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะชุดสามตัว ก็มีสองสามแปด สองสามห้า สองห้าแปด สอง แปดหนึ่งนะครับเนาะ สี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สองสามแปด สองสามห้า สองห้าแปดนะครับ เน้นให้สามชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับเนาะ ทั้งชุดสองตัวและชุดสามตัวนะครับ ครบถ้วน ส่วนคอตำราวก็รอคลิปหน้านะครับเนาะคอตำราว รอแก้มือคลิปหน้า ถ้ามีเวลาเนาะ อย่างที่บอกนะครับถ้ามีเวลาลงช่องชุมชนให้นะครับเนาะเหมือนเดิม ก็ เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนงบน้อยนะครับเนาะอยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมสามคู่เหมือนเดิม สามแปด สามแปดสามห้าแล้วก็ห้าแปดนะครับ เน้นในสามคู่นี้นะครับเนาะ งบน้อยจัดไปนะครับเนาะเพราะได้ลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นครับเนาะลุ้นปากเปล่าก็ลุ้นไม่มัน ยิ่งลุ้นปากเปล่าแล้วออกมาตรงเป๊ะเสียโอกาสนะครับเนาะ ก็จัดไปครับเนาะบาทสองบาทว่ากันไปพอได้ลุ้นนะครับ ชุดเน้นสามคู่นี้ เพื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ หรือถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็เลือกเอาคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะ ไม่ชอบสามแปด สามห้า ห้าแปด ชอบสามห้า ชอบสามสองมากกว่าห้าสองมากกว่าก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป พอได้ลุ้นแก่สิ่งครับเนาะรอศึกใหญ่ศึกเงินแสนครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็วันเสาร์ที่จะถึงก็รอกันต่อไปนะครับเนาะอีกไม่กี่วันนะครับเนาะไม่กี่วัน ก็ก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ